ภาพถัดไปค่ะ อันนี้แหละที่ครูรู้สึกว่ายกให้เป็นสมมง EP อ่ะ แล้วก็เป็นโจทย์ที่รู้สึกว่าต่อให้เป็นพี่มต้น ต่อให้เป็นพี่มปลาย ก็ควรจะแวะมาศึกษาหาความรู้จากโจทย์ของน้องป .6 เข้าม .1 ด้วย น่าสนใจค่ะ ดูระดับนะคะ C1 C2 ค่ะ ครึ่งหนึ่ง B1 B2 ครึ่งหนึ่ง A มีไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นถ้ารักจะเรียน EP แน่นอนว่าคลังศัพท์สำคัญมาก แล้วเดี๋ยวจะสำคัญจนไปถึง part reading เลย ดังนั้นจริงๆ แล้วเก็บคำศัพท์เยอะๆค่ะ grammar เนี่ยเรียนเหมือนคนที่จะสอบห้องปกติยังพอเอาอยู่ เพราะว่า grammar มันวนเรื่องเดิมเนาะ แต่ว่าคำศัพท์สำนวนทักษะการอ่านจะต้องเด็ดขาดค่ะ พร้อมที่จะไปเรียนระดับมต้นที่เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมงั้นเรา Review ให้ดูก่อนว่า B1 C1 นี่ B กับ C นี่มันระดับไหนกันบ้าง เริ่มข้อแรก The school encourages student โรงเรียนกระตุ้นให้นักเรียน จุดจุดจุด critical thinking คำนี้เมื่อกี้ครูก็พูดไปแล้วเนาะ การคิดอย่างมีตรรกะ การคิดอย่างมีเหตุมีผล โรงเรียนสนับสนุนให้นักเรียนอะไรทักษะการคิดอย่างมีเหตุมีผล เอาแค่นี้ก็ได้นะ แล้วก็ข้างหลังขยายความหน่อยผ่านเนื้อหาที่ท้าทาย โรงเรียนบ่มเพาะปลูกฝังขัดเกลาใช่ไหมคะ ให้นักเรียนมีทักษะเหล่านี้ ซึ่งคำศัพท์ 4คำข้างล่าง นักเรียนบางคนอาจจะแบบหืมใช่ไหมแต่ EP ต้องได้ค่ะคำศัพท์นะ แต่ละคำ engrave แปลว่าจารึกหรือประทับก็ได้ ประทับใจอ่ะ cultivate เพาะปลูกพืชก็ได้นะคะ แต่ว่าในที่นี้มันคือปลูกฝัง intensify ทำให้รุนแรง แล้วก็ maximize อันนี้น่าจะเป็นคำที่คุ้นเคยที่สุดเนาะ maximize ตรงข้ามกับ minimize งั้นโรงเรียนต้องกระตุ้นให้นักเรียนทำอะไรกับทักษะการคิดเชิงวิเคราะห์ ก็ต้องมีหรือพัฒนานึกออกไหมคะ เออ อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้มันต้องหนึ่งต้องรู้คำแปล แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่ามันใช้ร่วมกันยังไงเนาะ ไม่ง่ายไม่ง่าย หรือข้อถัดไปค่ะ โอ้โห ยาวเฟ้ยเลย With the rise of social media social media มีมากขึ้นใช่ไหม rise มาอีกแล้วเนาะ The internet now contains ตืดตืดตืด posts and updates every second เอาจริงๆจบแค่นี้ก็ได้ค่ะ keyword ที่เป็นตัวชี้นำ rise มี social media มากขึ้น อินเทอร์เน็ตตอนนี้ก็เลยจุดๆ post และ updates ทุกๆวินาที งั้น post กับ update มันต้องเป็นยังไง contains ตืดตืดตืดทุกวินาที ก็คือที่เป็นจำนวนมาก ทีนี้นักเรียนบางคนบอกว่า several ไม่ได้หรอกครู several มันก็เยอะเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าลองเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่าง several กับ innumerable แล้วเขาเน้นคำว่า every second ทุกๆ วินาทีจะมีคอนเทนต์ใหม่ถูกอัปโหลดขึ้นไปจำนวนมหาศาลใช่ไหมเพราะฉะนั้นควรจะเป็น innumerable คือเยอะมากจำไม่ยากค่ะ numerable คือตัวเลขใช่ไหม in ก็คือแบบไม่ไหวจะนับอะเยอะมาก เหล่านี้คือพวกคำศัพท์ที่มาแบบทีละข้อทีละประโยค แต่ว่าโจทย์ข้อถัดไปก็น่าสนใจค่ะ มาเป็น cloze test ค่ะ cloze test ดูเผินๆเหมือน reading เนาะแต่จริงๆแล้วอะเราจำเป็นจะต้องอ่านทีละ 1 ประโยคเท่านั้นเอง หรืออย่างมากก็ประโยคซ้ายประโยคขวานิดๆหน่อยๆ ดูอย่างข้อ 10 มันคือข้างล่างแค่นี้เลยค่ะ gamification also ตืดๆ immediate feedback ถ้าเข้าใจว่า gamification คืออะไร ซึ่ง definition ของมันอะอยู่ในประโยคแรกอยู่แล้วว่ามันคือการเอากติกาเอาลักษณะของเกมมาใช้ในบริบทของการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมมากขึ้น สนุกมากขึ้นอ่ะเขากำลังจะบอกว่าไอ้ gamification เนี่ยมันยังจุดๆ feedback ในทันทีด้วยนะ feedback ก็คือการตอบสนองการประเมินใช่ไหมคะ มันให้สิใช่ไหม แล้วหน้าที่เราก็แค่ต้องรู้ว่า 4 choice ข้างบนเนี่ย อันไหนแปลว่ามอบให้ ให้ ซึ่งแน่นอนว่าคำว่า provide แปลว่าจัดหาให้ provide feedback อันนี้หลาย ๆ คนตอบได้เลยเพราะว่าคุ้น ๆ กับ provide feedback ก็คือให้คำแนะนำให้ความเห็นเนาะโอเค ส่วน denotes sees แล้วก็ conveys ก็ควรรู้เช่นเดียวกัน จดไปด้วยนะคะ ถ้ายังไม่รู้ นั่นคือคำศัพท์ทั้งหมดของ EP อุ้ยเพิ่มอีกเป็นข้อค่ะยังไม่หมด ข้อนี้มองว่าถ้าไม่รู้ศัพท์คือจบข่าวเลยอะแต่ก็เป็นโจทย์ที่น่าสนใจค่ะ คือบังเอิญว่า 2 คำนี้คือคำว่า critical กับคำว่า severe เนี่ยมันแปลว่ารุนแรงร้ายแรงได้เหมือนกันนะคะ ในบริบทอื่น critical อย่างเช่นเราบอกว่า he is in critical condition อย่างเงี้ยเขาอยู่ในอาการวิกฤตใช่ไหมแต่ในที่เนี้ย critical มันแปลว่าสำคัญ เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าอะไรคำหนึ่งคำอ่ะมีความหมายได้มากกว่าหนึ่งความหมาย เราก็จะต้องรู้ให้หมดให้ครบ และยังไม่พอค่ะ ต้องรู้ด้วยว่า preposition ของคำนั้นอ่ะคืออะไร อย่าง severe อย่างเงี้ยเป็นอันตรายรุนแรง ส่วน critical เนี่ยสำคัญต่ออะไร เราก็จะใช้เป็น both mountains and rivers are critical to life on earth อย่างเงี้ยก็คือเรากำลังจะบอกว่า เอ้ย ทั้งภูเขาและแม่น้ำเนี่ยนะ ต่างมีความสำคัญต่อชีวิตที่อยู่บนโลก สรุปก็เลยต้องรู้ทั้งบริบทนี้ต้องใช้คำไหน มีความหมายอะไร และคำคำนั้นใช้กับ preposition อะไร อันนี้ยอมรับว่าไม่ง่าย คือต้องรู้เยอะจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ต้องรอบคอบด้วย เอาล่ะ มาถึง part สุดท้ายแล้วค่ะ part reading part reading ในความเห็นครูบทความยาวบทความยาว ซึ่งคนที่จะมีสมาธิอ่านจะต้องเตรียมพร้อมมาประมาณหนึ่ง แต่ถามว่าคำตอบหายากไหม ก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าคำตอบหาไม่ยากเพราะโจทย์ส่วนใหญ่ถามตรงๆ ถามข้อมูลที่อยู่ในบทความตรงๆนะคะมีถาม main idea หรือข้อมูลที่ไม่ได้ระบุบ้าง มีถามคำศัพท์บ้าง แต่ไม่ถึงขนาดจะต้องคิดวิเคราะห์อะไรเยอะแยะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเด็กประถมคลังศัพท์ถึงจับใจความได้หาคำตอบได้ไม่ยากนะคะ นี่คือความยาวค่ะ นี่คือความยาวค่ะ 1 2 3 4 คงจะไม่สามารถลงรายละเอียดได้ว่า เอ้ย speed reading จะต้องพัฒนายังไง การ skimming เป็นยังไง แต่ฝากไว้หน่อยแล้วกันว่าถ้าบทความยาวขนาดนี้ฝึกทักษะการ skim สักหน่อย คือดูสาระสำคัญของแต่ละย่อหน้าก่อนว่าแต่ละย่อหน้าเนี่ยเขาเน้นอะไร อย่างเช่นตรงนี้ย่อหน้าแรกเขาเน้นว่าบอก definition ก่อนว่าแอปพลิเคชันนี้โปรแกรมนี้ Canva เนี่ยมันใครเป็นคนทำแล้วก็มีฟีเจอร์อะไรเป็นพิเศษน่าสนใจ ข้างล่างพูดถึงการใช้งานใช่ไหมคะ อีกอันนึงพูดถึงการทำงานร่วมกันฟีเจอร์พิเศษของมันทำให้เด็กทำงานร่วมกันพร้อมๆกันได้ แล้วก็สุดท้ายพูดถึงการเจริญเติบโตของมันที่ผ่านมาแล้วก็ในอนาคต ให้เห็นภาพประมาณนี้ก่อน เราจะได้กลับมาหาคำตอบได้เร็วขึ้น เช่น ถ้าเราเห็นว่าเขาถามเหตุผลหลักที่เมลานีเพอร์คินสร้าง เมื่อกี้เรา skim กันแล้ว อยู่ย่อหน้าไหนย่อหน้าแรก งั้นเราก็จะอ่านแค่4-5บรรทัดแค่นี้ค่ะ แล้วหาคำตอบ ซึ่งมันจะแบบพอเรา chunking มันอะคือเราตัดมันเป็นท่อนๆเนี่ย เราจะรู้สึกไม่หวาดระแวง เราก็ไม่ต้องออกแรงเยอะใช่ไหมแล้วหาคำตอบได้เป๊ะมากขึ้น ในย่อหน้านี้ตรงไหนที่บอกว่าอะไรเป็นเหตุผลของเมลานีเพอร์คินในการสร้าง โปรแกรมนี้ขึ้นมา เราก็จะพบว่าเขาบอกว่า after noticing how difficult it was for students to use traditional graphic design software อ่ะเขาเห็นเด็กๆลำบากยากเข็นกับการใช้โปรแกรมเดิมๆ ใช่ไหมเขาก็เลยออกแบบ งั้นมันก็จะตรงกับ choice ที่ว่า she wants to simplify graphic design for students อยากทำให้มันง่ายขึ้นคำศัพท์ค่ะ simplify ก็คือ make it simpler เห็นไหมทำให้มันง่ายกว่าเดิม ตรงนะคะ หรือ 50 เขาถาม main author's purpose keyword คือ purpose อันนี้อาจจะต้องอ่านหมด อ่านหมดไม่ใช่อ่านละเอียดค่ะ ก็ skim แบบเมื่อกี้จะเห็นได้ว่าเขาพูดถึงแต่ข้อดีใช่ไหมแล้วก็จุดเด่นต่างๆของมัน แสดงว่าเขาอยากวิจารณ์หรือเปล่า หรือเขาอยากเน้นความสำคัญ หรือเขาอยากจูงใจ หรือเขาอยากให้ผู้อ่านเพลิดเพลินเราอาจจะมีตัด choice ไปได้เลยสักข้อ 2 ข้อใช่ไหมคะ แล้วพอชั่งน้ำหนักไปมาเราก็จะรู้ว่า อ๋อเขาอยากเน้นย้ำให้ความสำคัญกับผลกระทบของ Canva ที่มีต่อนักเรียน บางคนอาจจะรู้สึกว่าจูงใจหรือเปล่า แต่ถ้าจูงใจเกี่ยวกับผลกระทบจูงใจให้ทำอะไรล่ะ นึกออกไหมคือถ้าเรารู้สึกว่าอยากจูงใจมันก็ต้องจูงใจให้ไปใช้ แต่มันไม่ใช่จูงใจเกี่ยวกับผลกระทบใช่ไหมคะก็ต้องตัด choice ก่อนไม่วิจารณ์แน่นอน ไม่ใช่การให้ความบันเทิง แล้วเราก็ชั่งน้ำหนักดูว่าอันไหนตรงกับสารที่เราอ่านมามากที่สุดนะคะ อันถัดไปยาวมากเลยใช่ไหม แต่ครูมองว่ามันเป็นบทความที่เด็กๆ โดยเฉพาะถ้าเรียนวิทยาศาสตร์มา น่าจะคุ้นชินกับคำศัพท์เหล่านี้ แล้วมันก็เป็นเรื่องไม่ไกลตัวเรื่องสุขภาพทั่วๆไปที่มีเด็กๆมี background knowledge อยู่แล้วอะค่ะครูมองว่าอะไรที่มันไม่ได้เกินจากพื้นความรู้ของเด็กๆก็ควรจะสามารถทำความเข้าใจบทความได้ แม้ว่ามันจะยาวสักหน่อยก็ตาม ถ้าเราลอง skim เราก็จะพบว่าโอเค เขาพูดถึงว่าการที่จะรักษาสุขภาพให้ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะ แล้วต้องทำอะไรบ้าง มาเห็นคำว่า includes นี่จบเลย มีอะไรบ้าง 1. อาหารดี 2. ออกกำลังกาย สุขภาพจิต 3 อย่างนะคะ และ pattern ของมันค่ะ อาหารดี ออกกำลังกาย แล้วก็สุขภาพจิต แล้วอันสุดท้ายทิ้งไว้ให้หน่อยนึง คือให้ไปตรวจสุขภาพด้วย แล้วก็เป็นการสรุป เห็นไหมว่า organizational pattern น่ะไม่มีอะไรซับซ้อน แก่นของมันคือ how to รักษาสุขภาพด้วย 3 อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ไล่ลงมาทีละย่อหน้าย่อหน้า งั้นคำถามถ้าถามว่าอะไรคือข้อดีของการออกกำลังกายสม่ำเสมอ แน่นอนเราจะไม่แวะไปย่อหน้าอื่นให้เสียเวลา เราก็จะแวะไปย่อหน้าที่เป็นเรื่องออกกำลังกายใช่ไหมคะ ก็คือย่อหน้านี้จบเลย แล้วเราก็จะเจอว่าอ๋อ it helps manage weight ตรงที่สุดแล้วเลยค่ะ ไม่มีการ paraphrase ใด ๆ คือเอามาทั้งก้อนเลย ไม่มีหลอกอะไรด้วย เห็นไหมคะ ในโจทย์ที่ซับซ้อนที่มัน advanced มากบางทีเราจะเจอว่า choice ให้ข้อมูลเหมือนในบทความแต่พูดเป็นอีกอย่าง อันนั้นน่ะเด็กหลายคนจะงง แต่เนี้ยตรงเป๊ะ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราอ่านให้เร็ว หาให้เจอ แล้วก็เลือกคำตอบที่ตรงแค่นั้นเลยเนาะไม่ได้ซับซ้อนค่ะ หรืออันไหนที่ไม่ได้ถูกพูดถึงอ่ะอันนี้อาจจะแบบ time consuming นิดนึง คือใช้เวลาเยอะ แต่ยังอยู่ย่อหน้าเดิม ก็หาไปสิว่าอันไหนที่เขาไม่ได้พูดถึงใช่ไหมทำให้หัวใจแข็งแรงมีเห็นไหมคะ ตรงเป๊ะลดความเสี่ยงของอาการเรื้อรังต่างๆ มีตรงเป๊ะ improving and controlling circulation ให้เลือดหมุนเวียนดี มีใช่ไหมแล้วงานสุดท้ายอันที่ไม่ได้พูดถึงก็คือ increasing the need for hydration เห็นปะเอาแค่ระบุบทความระบุพิกัดให้เจอ แล้วก็เลือก choice ที่ถูกต้องแค่นี้เลยจริงๆค่ะสำคัญฟังศัพท์ให้ถึงและฝึกทำให้มากพอ เนาะนั่นคือทั้งหมดของข้อสอบ EP บดินทร์เดชาปีล่าสุดปี 68 เป็นยังไงบ้างคะ part คำศัพท์เข้มข้นเนาะแต่ครูมองว่าถ้าได้ดู Grammar กับ Reading น่าจะพอมีกำลังใจว่าเฮ้ยเราก็ฝึกเราก็พร้อมได้ เพราะฉะนั้นฝากไว้ค่ะ ฝึกให้มากพอ mock test ช่วยได้แล้วก็รู้เท่าทันตัวเอง อันไหนอ่อนอยู่ อันไหนยังไม่แม่นอุดจุดอ่อนให้เรียบร้อย และฝึกทำสม่ำเสมอพัฒนาตัวเอง อย่าหยุดมีกำลังใจให้มาก และรักษาสุขภาพให้พร้อมที่จะลงสนามสอบเอาใจช่วยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ